สวัสดีค่ะ ต้าจากบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize ค่ะ วันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่โรงพยาบาลบางปะกอกเก้านะคะ จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ เราจะมาทำการพ่นพียูโฟมใต้ท้องพื้นนะคะ เนื่องจากทางโรงพยาบาลนะคะ มีการปรับปรุงอาคารค่ะ จึงเรียกเราเข้ามาดำเนินการพ่นพีโฟมใต้ท้องพื้นความหนาอยู่ที่ สอง นิ้วค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนการทำงานของเราจะมีอะไรบ้าง ไปชมด้านในพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้ทีมงานของเราก็ได้เริ่มทำการโปรเทคผนังบางส่วนแล้วนะคะ ถัดมาเราก็จะทำการเคลียร์ใต้ท้องพื้นนะคะ เนื่องจากว่ามีแนวท่อสายไฟอยู่นะคะ เราก็จะทำการปลดแนวท่อไฟออกทั้งหมด เนื่องจากว่าลูกค้าจะนำกลับมาใช้ใหม่นั่นเองค่ะ ส่วนที่สำคัญนะคะ เราก็จะทำการโปรเทคหัวสปริงเกอร์ค่ะ เนื่องจากว่าถ้าละอองโฟมปลิวไปติดแล้วเนี่ย จะทำให้หัวสปริงเกอร์เนี่ยเสียหายและใช้งานไม่ได้นั่นเองค่ะและนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมงานก่อนการพ่นพียูโฟมนั่นเองค่ะ ค่ะ และตอนนี้ทีมงานก็ได้ทำการพ่นพียูโฟมใต้ท้องพื้นแล้วนะคะ ข้อดีของการพ่นพียูโฟมนะคะ นอกจากจะช่วยลดการเกิด condent แล้วนะคะ ยังช่วยลดความร้อนและเก็บเสียงได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการพ่นพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้ทีมงานของเราก็ได้ทำการพ่นพียูโฟมป้องกันการเกิด condent ใต้ท้องพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจพ่นพียูโฟมใต้หลังคาไม่ว่าจะเป็นบ้านโกดังหรือว่าอาคารต่างๆนะคะ สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมผลงานของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้าและบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ